ไปพี่น้อง พาไปเบิ่งลูกนกกระแตแต้แว้ดครับพี่น้องพุ่น ออกจากไข่มาแล้วครับพี่น้อง สี่ฟองครับ แต่ออกจากไข่ไปแล้วตัวหนึ่งครับจักย่างออกไปทางใดหรอกครับ หาบ่พ้อแล้วครับน่าจะอยู่ใกล้ๆบริเวณแถวนี้แหละครับ แต่มื้อนี้ก็มาพ้ออีกตัวนี้ครับ ยังบ่ทันออกจากรังครับพี่น้อง ยังไม่แข็งแรงก็เลยยังบ่ทันออกจากรังครับพี่น้อง เอ้าลุกขึ้นแล้วเพิ่นน่ะ ลุกขึ้นแล้วย่างออกไปหากินแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ยลูกนกกระแตแต้แว้ดพี่น้อง สวยงามครับ สายพันธุ์นี้ สายพันธุ์คอดำปากแดงขาสั้น แล่นเร็วครับ เสียงฮ้องดังขนาดครับพี่น้อง มีทุกภูมิภาคครับ นกสายพันธุ์นี้ครับ เอาละ เอาละ สิย่างออกไปทางใดล่ะบาดนี้ โอ้ยพี่น้องเพิ่นขี้ดื้อแต่น้อยเด้ครับพี่น้องอะ เอา เอากำลังย่างออกจากรังล่ะครับพี่น้อง สงสัยมองหาแม่แล้วครับพี่น้อง เอ้าแม่เข้ามาแล้วครับพี่น้อง รีบเข้ารังเลยครับ แม่นกกระแตแต้แว้ดก็เป็นห่วงลูกเพิ่นครับพี่น้อง อาดพุ่นล่ะครับ ปากแดงสวยงาม เอ้าหมอบหมอบหมอบเลยปาด ปกป้องลูกน้อยครับพี่น้องเขาปกป้องลูกน้อย นี่แหละหัวอกของแม่ อยู่บ่ไกลลูกครับ คอยดูแลลูกอยู่ข้างๆนะครับ ลูกนกกระแตแต้แว้ดพี่น้องอ๋อสวยงามครับเอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง เอ้าหมอบลงแล้วครับ โอ้ สวยสวยสวยพี่น้อง เอาละอ่ะหมอบลงเบิ่งอาดเบิ่งครับพี่น้อง ลูกน้อยก็อยู่ในปีกแม่เพิ่นครับปุ่นไปซบปีกแม่หมดแล้วครับ โอ้ สวยงามครับภาพนี้กว่าจะถ่ายได้พี่น้องเอ้ยต้องใช้เวลาในการถ่ายครับกว่าจะได้เห็น โอ้ ลูกน้อย กว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้ครับพี่น้องหายาก ลูกนกกระแตแต้แว้ดอยู่กับแม่แบบนี้ครับ หายากเพิ่นลูกเพิ่นขี้ดื้อคักพี่น้อง มุดอยู่หั่นล่ะ <laughs> เว้ยพี่น้องนะเอาเบิ่งไปเรื่อยๆล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้อาจจะยาวแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจอยากเบิ่งภาพยาวๆก็ติดตามเบิ่งครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ ไปเรื่อยๆพุ่นล่ะครับพี่น้องเพราะคลิปยาวครับต้องให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆป๊าดเบิ่งมันกกไข่อยู่พี่น้องเอ้าเอาละหมอบไปป๊าดพุ่นล่ะพี่น้องเอ้าโอ้ยน่าฮักพี่น้องเอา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 ลูกน้อยโอ้ยดื้อคักพี่น้องไปคักคักคักขนาดเลยพุ่นโอ้เอาเฮ็ดเอ้ยพุ่นพี่น้องเอาหมอบหมอบหันหน้ามาให้กล้องล่ะสวยงามมากพี่น้องโอ้ยสวยสวยสวยครับ